เจริญพรคณะศรัทธาญาติธรรมวัดป่าบ้านโกบเนาะวันนี้พระอาจารย์ก็มากล่าวพญาสุภาษิต เกี่ยวกับพุทธทำนายฝันของพระเจ้าปเสนทิโกศลเนาะข้อที่สิบห้าเนาะ เอาไว้ให้คณะศรัทธาญาติธรรมของเราเอาไว้คิดพิจารณาแล้วก็ปรับใช้ กับชีวิตประจำวันเนาะเป็น พญาสุภาษิตภาษาอีสานนะตั้งใจฟังนะ ฝันว่าหงส์เขากลัวเอียงห่วมกาดำ ตัวหากเป็นพญาหงส์ยศสูงเรือลำ สั่งมาทำโตให้เทียมกายกาดำ กาบ่ย่ำยศเจ้าก็เลยเข้าห่วมหงส์ ฝันขอนี้องค์พุทโธเจ้าผู้ฮู้เหตุการณ์ไกล จะละในความต่อพญาประเสนเจ้า ซ่อมเอาถอนพระราชายศใหญ่ ต่อไปภายหน้าพุ่นฝันนี้หากสิเห็น พวกที่เป็นสาวน้อยสกุลน้ำยศ ม่อนสิได้น้อมหนางอนงอต่อผู้ชาย ในยามนั้นกสิมีผู้หายล่วงล่อสิ่งนาง สาวสนมในปางสิแลนน้ำไส้สู่ เป็นที่อดสู่แท้ยิ่งแพ้แลนตามบาว ซุ่มผู้สาวหนาด้านบ่มียานพ่อแม่อาย ผู้ชายสินอนทายิ่งสิมานอนหวม ความบ่ดีแต่ละมือผู้ยิ่งยื้อแย่งชาย เป็นตาสงสารหายถ้าลกเกิดไหม เกิดมาได้หนึ่งมือให้ย่ายเถ่าเบิ่งแงง บางคนไปทำแทงหาทางเอาลูกออกบางคนลูกออกแล้วพันโยนถิ่มปล่อยให้ตายซะแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ก็เป็นพญาสุภาษิตอีกบทหนึ่งเนาะเกี่ยวกับพุทธทำนายฝันของพระเจ้าปเสนทิโกศลข้อที่สิบห้า เอาไว้ให้รัฐทาญาติธรรม วัดป่าบ้านโกบของเราไว้คิดพิจารณาดูว่าในสมัยนี้ตอนนี้ในปัจจุบันเนี่ยความฝันข้อนี้มันเกิดขึ้นหรือยังเราจะทำยังไง เพื่อจะให้มัน เกิดช้าหรือว่าไม่เกิดเลยตามครอบครัวหรือว่าชุมชนของเราก็ขอให้อยู่ในคุณธรรมศีลธรรมการรักษากายวาจาใจรู้จักการให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาเนาะ หลักๆก็คือศีลห้านั่นแหละเนาะพระอาจารย์ก็ขอฝากไว้ทานศีลเจริญเมตตาภาวนาตามเดิมก็ขอจบการบรรยายเพียงแค่นี้เจริญพร